อัปเดต ไอ จี ล่าสุดของน้องลิซ่าค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีของเวลาประเทศไทยค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในโลกทวิตเตอร์ค่ะ คุณผู้ชมก็มีการแชร์โมเมนต์ค่ะ ที่บางประเทศนั้นเขาได้ฟังกันแล้ว และก็มีการแชร์สปอยเพลงค่ะ ท่อนที่น้องลิซ่าร้องนั่นเองค่ะ แต่ว่าแอดมินก็อดใจเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ตัดมาสปอย แต่ล่าสุดค่ะ ลูกสาวมาสปอยเองเลย ด้วยการลง ไอ จี Story ค่ะ ให้พวกเรานั้นไปกด pre-save กันได้ โดยเป็นท่อนที่น้องลิซ่าร้องนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมซึ่งท่อนที่น้องลิซ่าร้องค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถไปรับฟังได้ค่ะ ใน ไอ จี Story ของน้องลิซ่าค่ะที่ลงเอาไว้ล่าสุดนะคะ เพราะว่าเอามาก็กลัวว่าจะมีลิขสิทธิ์ได้ค่ะ คุณผู้ชม เป็นท่อนท่อนหนึ่งที่น้องลิซ่าร้องเอาไว้นั่นเองค่ะ ไปรับฟังได้ที่ ไอ จี Story ค่ะ ตอนนี้ได้เลย ซึ่งในเพลงนี้ค่ะ ดีเจงูก็จัดให้ค่ะ หลังจากที่ วาย จี ค่ะ ไม่เคยจัดให้ได้ ล่าสุดค่ะ ดีเจงูก็ได้ให้เครดิตน้องด้วยในการแต่งเพลงนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ยินมาว่าน้องลิซ่าเนี่ยก็แต่งหลายเพลงแล้ว มีแฟนๆออกมาให้ความรู้ค่ะว่าก็ที่ วาย จี ไม่ให้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าน้องจะได้ส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีส่วนในการแต่งเพลงประมาณนี้ ล่าสุดค่ะลูกสาวมาโปรโมทแล้วใน ไอ จี Story ล่าสุดค่ะ โดยครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับโปรเจกต์ เอส จี นี้ค่ะ ใน Twitter ค่ะมีการพูดถึงทั้งหมด สี่ แท็กเลยค่ะคุณผู้ชม และก็ลงท้ายแท็กค่ะมีสัญลักษณ์ เอส จี สุดเท่ค่ะ ซึ่งก็สรุปได้ค่ะว่าเที่ยงคืนเนี่ยก็สามารถรับฟังได้ทุกคนค่ะ ผ่านทาง Spotify รับฟังได้ทุกประเทศพร้อมกันเที่ยงคืน แต่ว่าเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าของไทยเรานี่ค่ะจะเป็นการปล่อย เอ็ม วี ค่ะ และก็แนะนำค่ะว่าพรุ่งนี้ค่ะเพลงออก สิบเอ็ดโมงก็ให้รอก่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ในช่องของ ดี เจ Snake ค่ะ แล้วก็ไปกดซื้อใน iTunes ทันทีที่ปล่อยออกมา ก็คือวิธีเดิมกับตอนโซโล่น้องลิซ่านั่นเองค่ะ โดยเที่ยงคืนนะคะ ฟังได้ทุกประเทศที่ลิงก์ Spotify ของ ดี เจ งูค่ะคุณผู้ชม ปล่อย เอ็ม วี ก็คือพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงเช้าที่ไทยค่ะ และก็ล่าสุดค่ะทางช่อง YouTube ดี เจ Snake ค่ะ ก็เตรียมปล่อย ตอนนี้ค่ะก็เล่นตัวอย่างวิดีโอส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะในเพลง แฟนๆค่ะสามารถไปกดแจ้งเตือนได้เลยเพื่อไม่ให้พลาด เพราะว่าจะไม่สปอยแล้วเชียวค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะมาสปอยเองเลย คืนนี้ค่ะใครอยากจะอยู่ฟังก็สามารถไปฟังได้นะคะที่ลิงก์ Spotify ของ ดี เจ Snake ค่ะ แล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาของไทยค่ะ ปล่อย เอ็ม วี ค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมปั่นวิวกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปซื้อ iTunes กันเยอะๆนะคะ